นี่ครับตอนนี้เรา กำลัง มาเที่ยวนาโพงครับนี่ ที่จุดประสงค์พี่แจ็คมาครับที่มาเยี่ยมยาม เราก็เลยลุยตอนเที่ยงๆกันเลยเพราะมีเวลาที่ต้องเดินทางต่อนะครับพี่แจ็คจะเดินทางกลับ ก็เลยมาดูทางนามาแล้วครับทางเถียงนาเรา กำลังจะเดินไปที่ โพน ทางกกสำสาใหญ่พุ่น ประมาณนี้องศาแบบนั่นเดือดเลย องศาเดือดเลยครับ ร้อน ม่วงหลายสิปีนี้ก็ได้ แก้มซ่อนไปเลยตัวนี้
อืม
ถ้ามันดูเหมือนเป็น
ร่อง
มันออกร่องแต่มันปุ๊บป้อม มันไม่ยาวแล้วออกร่องทุกวันนี้ สมัยก่อนออกร่องยาวถึงได้ยุ่นสุก
แต่ก็ยังดีมันยังมีอยู่นะ
ใช่ปีนี้ออก ปีก่อนอ่ะเยอะปีเมื่อกี้ไม่มีนะมะม่วง ปีเมื่อกี้ไม่ได้เลย มาปีนี้ได้ทีนี้ คุณนะพวกกาฝากก็ได้ บรรยากาศ
โอ้
โอ้
คือต้น
นี่คำต้องครับต้องเปรี้ยว รสชาติเปรี้ยวครับต้องนี้ นี่ผมก็ไม่ได้มานานจนรู้ว่าเขาลงไปแล้ว ต้น มะม่วง <laughs> ล้มเองเลยเห็นไหม โอ้โหมันโศกนาฏกรรมนั่นเนี่ย มันล้มยังไงวะเนี่ยต้องไปดูซะหน่อย นะครับพี่แจ็ค นี่ จากที่เขา ลากมันขาดเลยตัวนี้ พูดอะ ที่แก่ แล้วผมก็ มาปลูกต้นน้อยไว้นี่ไง นั่น ปลูกแทนไว้ โอ้เราลงเองครับ รากแกหลุด เนี่ยส่วนมากก็จะปลูกได้แบบนี้พี่ แต่มันไม่ค่อยโตเพราะว่าเราปลูกเมล็ด ตุ้มบักนี่กะ ว่าไปว่ามาตายซ้ำ นี่คือเกิด โพนนี่พ่อไอ้แม่โพน ความร้อนที่เข้าร่ม มันมะม่วงผมปลูกไม่รู้ตายยังไงปิดไว้ ไม่ได้มานานนี่ปิดเกือบเดือนแล้วนี่ ดูดิพี่สภาพมันร้อน ร้อนแห้ง ปลูกยังกับบลอด มันห่อนครับ มันเป็นเดิน หอมต้นสาหน่อยกำลังขึ้นขึ้นกัน พี่แจ็คต้องจำได้โพนนี้
จำได้จำได้
ปลูกพระเนี่ยเพิ่งก็ยากไปหน้าเพิ่งยากไปนู่น ไป สู่คำพาเขา เปลี่ยนไปเยอะหน้าข้างใน ไปดูนี่ไหมพี่สุขภาเออนั่นว่าสาใหญ่ปะ กดสมสา อันนี้ดูตรงนี้มีแต่ความแรง เดี๋ยวผมก็จะมาลดตอนจะกลับ ลดปุ๊บปุ๊บ โอ้ เดี๋ยว แยกน้ำไปเลยนะไปตามทางนั้นนะ ผมจะสักขวดไปหยอดทางนู้น เดี๋ยวไปกันเหรอ น้ำไปกินด้วย กาแฟไปกินริมโพง ไปครับ น้ำไปหยอดต้นไม้หน่อยนะครับไป เด็กๆมา โอ้ห่อนครับ โอ้ ไม่เห็นสโตกเด้อ นี่พอ เนี่ยพี่ ที่เรามา ก่อน
อืม
นี่ก็เป็นบวกไปครับเป็นโพรงเป็นที่เป็นใบลำโพงน้อยเมื่อก่อนไงมันอยู่ข้างๆกันไง มันจะมีสองโพรงอยู่แบบนี้เมื่อก่อนเด็กๆเป็นน้ำแอ่งแบบนี้เป็นน้ำขัง มันก็เลยมาเป็นโพรงน้อยแบบเดียวกันเลยนี่เหมือนกัน เป็นข้างโพรงใหญ่นี่แหละ นี่พี่แจ็ค คำสายใหญ่ห้อง ตรงนี้มองว่ายน้ำ ที่ว่ายน้ำของโต๊ะเกือบตายตรงนี้แหละตอนนั้น ว่ายไม่ถึง มาบางหอดฟัง นี่พี่แจ็ค พรรษา ผักบอ อันนี้ใบไม่ลงก็ซื้อได้นี่ มันเป็นดอกมันก็ใบ มันอยู่ภูเก่าไม่ประเทศอย่างนี้
สมสา
ธรรมศาที่
สมัยดึกดำบรรพ์ป่ะเนี่ย
ลำบันของแท้เลยแต่จิ้มน้อยๆนี่มันพอได้ ไปแง่งอยู่ที่เราเห็นเป็น อยู่ริมโพรงต้นสา
ไม่มีใครเอาพวกนี้มาปลูก
พี่จอนปลูกยูคาลิปตัส เขาเลยมาตัดไปแล้วเนี่ยชุดนี้ฝั่งนี้ ตัดขายไปเมื่อกี้นี่ครับ แต่ฝั่งที่อยู่ทุ่งกำพาผมมันก็ตัด2 ปีแล้ว เหลือแต่ต้นเล็กๆ เห็นปะโพงลึกขุดหลอก ลานการงานสร้าง เหมือนฝายนะก็เรียกฝายเนี่ย ฝาย
มีการขุดลอกเหรอ
ห้วยแสนลึกเนี่ยขุดเนี่ยก็ขุดเลยรัฐบาลขุดจกขึ้นมาเลย
อ๋อ
จกให้ลึกใหญ่ยาว เพื่อให้น้ำเก็บ พอเมษามามันก็แห้งหมด ปีที่แล้วพาไปเชือดข้ามฝั่งนู้นครับพี่ทุ่งกำพานู้นข้ามกันไปบ้านกุหินเฉยเลย ไปได้ มันจะขอดกว่านี้ขอดเล็ก ไปดูปะ นี่พาพี่แจ็คมาสำรวจ ในรอบ30 ปีนะครับ มากกว่านั้นนะ พี่แจ็คไม่ได้มาเลย
ไม่มานานแล้ว
มากกว่า 30จริงนะ
นานมาก
นานมากเลยนะ
นานมากเลย
โหตั้งแต่ไปจากวัดสันติสุขอ่ะ วิดีโอยังอยู่เหมือนเดิมนะ แต่ใช้กล้องแบบมองแบบนี้เลย พดอู้เตะเลยครับเตะน้ำ นี่ ผมก็พยายามปลูกมันกันนะพวกแถวนี้มันไม่ขึ้นมันเป็นดินทรายไง ที่ผมได้คือเอามาจากป่าคือต้นยางต้นนี้ <laughs> ผมปลูกได้ไหมพี่ต้นยางจากป่าได้นี่เอาลงมาเนี่ย อยู่นั่นนี่ไอ้นี่ บ่ตายได้มันทน แต่ต้นมะม่วงตายเบิด ถึงขนาดเขาจะมาหามันไหม เจ้าขุดบ่ได้มุนมีมันต้นไม้ มันแซงอ่ะ นี่พี่แจ็ค คือตายต้นนี้ข่อยนี่ ต้นบางแง่วเด่น นี่ต้นแง่ว2 ปีเด่น มันว่าไปว่ามาเด้มันตาย มันห่อน บางแง่วเด้ครับนี่ พ่อก็บ่ได้มามันมาหยอดนะ เมื่อยเลย เอาแจ็คมาดูนี้นิดนึง คือห่อนไป
โอ้ลึกมากเลยนะ
เด็กๆอย่านะ มันลึกอยู่ แต่ก็ไม่ถึงกับสุดเพราะว่า มันมีตรงที่ขอบที่สุด ปลายส้นกำพาน บรรยากาศริมโพงครับวันนี้ น้ำลงไปหลาย นี่ก็ว่าตายตัวนั้นนี่ก็ได้ โอ้ ต้นนั้นไหม อะไรนะหอมๆ กลิ่นแรงๆสลัดนี่ต้นสลัด เนี่ยที่ผมปลูกพี่ มันอยู่แบบนี้พี่แจ็ค
ถนนน่ะ
ขนุน มันบ่ตัวมันหักกันบ่เนี่ยโอ้แม่นนี่ มันตัวซ่า เพราะเรามันอยู่ข้างโพรง มากับน้องวันนี้เนี่ย สิ่งผมมานาผมก็มาจัดการพวกนี้ เห็นไหมลำต้นไม่น้อยนะมันโตแล้วแต่มันไม่ไปต่อ มันบ่ใหญ่งัวกิน พูดง่ายๆถ้างัวไผเนี่ยแล้วมากิน โอ้แต่ละต้นตัวนี้ คือตายหาลงไปเลยนี่ นี่พี่มันเหี่ยวอ่ะ เนี่ยมะม่วงเนี่ย
อืม
มันเหี่ยวแดดตาย นี่เขาบ่โทษไผเนี่ยโทษเจ้าของบ่ได้มาหด นี่มะม่วงด้วยครับนี่ ของแท้ด้วยกันมะม่วงนี่ ไม่งั้นแล้วขึ้นไหม ให้เขาขึ้นไหมพี่ เนี่ยพี่คือ ส้มกำพร้าจะทำไงกับส้มกำพร้าเนี่ย
อืม
เนี่ยคักบออลังการเลย ใหญ่มากตู้ได้8 ไร่อะ พี่ก็ให้เยอะกว่าเพื่อนแต่มันเป็นส้มกำพร้า มันเป็นสถานที่เหมือน
เป็นแหลม
วินเทจอะเป็นแบบอนุรักษ์อะเชิง ป่าดั้งเดิมพี่เป็นป่าแบบนั้น คือเรายังไม่ทำอะไรกับมัน ก็อยู่งั้น เนี่ยผมก็ย้ายพวกนี้ไป ไอ้เดี๋ยวมันก็บอกไปต่อมัน2 ปีเลยนี่ โอ้ เนี่ยมีน้ำซ้ำตายด้วย ตายด้วยพี่เพราะว่ามันร้อน มะม่วงผม ต้นเพิ่น เฮ็ดไว้ต้นนี่ยังเพิ่นนั่น เห็นไหม ครับ อาการ ฟังกุดหิน เห็นกันเบิ้ลแหละตั้งหูจักผู้ใด พี่เชษก็มีโครงการอยู่อยากจะทำเถียงนาตรงทางเข้านะเมื่อกี้ลืมบอก ที่มีต้นนั้นโดนไฟไม่โอ้นี่ไม่ตายป่ะพี่ มากอกด้วยนี่ ขึ้นไปเฉย นี่ขนุน ขนุนก็ไม่โตไม่ตาย เสียงมันต่ำต่ำ <laughs> เสียงโคกบ่ กวงกวงกวง เนี่ยพี่ ตอนแรกพ่อจะเฮ็ดเทงหน้ามึงนี่ไหม ตอนพาแอนมานั่งเล่นกีตาร์ตอนมาอยู่บ้านโศกเนาะเช่าอยู่บ้านโศก อยากเฮ็ดเทงหน้านี่ดิ จะพูดเลยว่ามันดึกโผล่สั่น อย่างคนมาพอเห็น
เลือกเข้ายากอยู่เด้
ครับมันเป็นตายเดียวพอทำไมเขาว่า ไม่พูดได้เห็นดิ มันโดดเดียวมันเงียบสงบดีแต่ว่ามันลึกโพดว่าสั่น แต่มันทำเลดีขนาดย่ำหน้าบุญได้หลายมันจะเบิ่งเดี๋ยวดิเหมือนเราอยู่ข้างแม่น้ำเลย เวลาน้ำปิ่มๆเนี่ยโอ้ โหสุขอะแบบ ถ้าเรามีเงินเราก็ทำเป็นที่นั่งใช่ไหมพี่
ก็สวยนะมองไปแล้วสวยนะ
ถ้าน้ำขึ้นเยอะแล้วทำเป็นนั่นบันไดลงไปนะหย่อนขาไปหา ไม่สี่นะ
หมายความว่าต้องเคลียร์พื้นที่ตรงนี้ก่อน
ใช่
ให้เดินมาสะดวกหน่อย
แล้วมันทำยากด้วยพี่เพราะน้ำมันหากันอันนี้ก็เป็นน้ำด้วยเนี่ย เวลาเขาอยู่เวลาหน้าฝนเนี่ยน้ำจะขังตรงนี้เลยน้ำฝนตกมาเนี่ย เป็นน้ำดำปีเลยเนี่ยน้ำเป็นน้ำหมักเลย หมักใบไม้ นี่พี่ โอ้ นี่แหละเป็นจังซี่แหละครับ เพราะดังเดิมปฏิเสธ
มันก็ได้เกิดประโยชน์แล้ว
บ่จะเสียอย่าง ผมก็เลยต้นม่วงมาวงอย่างมันก็บ่ใหญ่ เพราะเฮาอยู่แต่ซำนี่3 ปีอยู่ซ้ำเก่า อันนี้ต้นจานเนี่ยไม่ได้ปลูกเองนี่เห็นบ่นี่ต้นหนานี่นี่ใหญ่ครับ นี่ได้ต้นจานต้นหนึ่ง <laughs> เราได้ลงมาปลูกนะสมัยอยู่วัดโศกอยากได้มาปลูกแต่นี่มาเจออีกจึ้งเลยตัวนั้นก็มีนั่นน่ะ มุดไปเจอตัวหนึ่งโดยไม่ตั้งใจอยู่มันมีจริงเรามองไม่เห็น นี่พี่คิดว่าขวานอะไรเนี่ย ร่างกายครับวะ เนาะต้นไม้ตายด้วยนี่ คล้ายๆมาน้ำจะไหนบุนี่
ต้นไม้กำน้ำพี่ว่า
คือจะมาอะไรข้างเนาะปานเรือ เอ้ยตะหยัน แล้วก็มันจะเป็นไม้แค้นนะพี่ เป็นไม้นั่นเด้ ไม้แค้นน่ะ ตะเคียนไหม โอ้ยบอกนี่เขาตาย รถตายกับเปลี่ยนใบมันห่อน เห็นบ่นี่แหละที่พาไปเช็ดขามปีที่แล้วมันโดนปีนี้มันบอกปีนี้ นี่ไงพี่แจ็ค ก็ข้ามได้แล้วไง นี่ ของเฮาบน
โอ้
เฮ้ยหมาเขา นี่มันงานได้เลยนี่
มันไม่มีน้ำ
เพียงแต่ว่าเรา มีโทษต่อไป แหวนนอเท่านั้น <laughs> ฮ้อนกันเนาะ ในต้นไม้เจ้ามันยังบ่ใหญ่ปานใด พอได้ลบ เอาเบิ่ง น้ำโพงเถอะดอก แห้งขอด สุระข้ามไปดูดิ ครับวันนี้แห้งข้างในมันนี้นั่งได้เลยนี่ ปีที่แล้วว่าปานนี้ได้ปีที่แล้วว่าแห้งปานนี้ ปีนี้มีความแห้งเป็นพิเศษ เพราะฝนไม่ตกเลย นี่แหละพี่แจ็คตรงกับผ้า เราใส่กับปูบางนี้เลยทางหน้านะทางนี้งั้นตึ้งบางนี้เลย อยู่ผู้เดียวหล่นตึ้งหล่น <laughs> แจ็คสิอยู่เฮ็ดหยังหรือวะ จริงดู
โล่งลึกเนาะ
มัน
ลึกอยู่
เราไม่ใช่เหมือนพ่อเหมือนพี่หวาดเนี่ยเราไม่ได้อยู่นาแบบเฝ้าหรือว่าอ๋อบักกะลงงัวตัวนี้ นี่ครับบรรยากาศน้ำพง วันที่20วันเท่าไหร่22นะพี่21เมษายนครับพ.ศ. 2568กับความร้อนแรงสุดๆเลย นี่พี่แจ็ค มายามบ้านครับมีโอกาสมา ดู ช่วงอำพา ให้วัยเด็ก มันเปลี่ยนจากการขุดลอกขึ้นแล้วก็ ตรงนี้มันสูง น้ำลึก พื้นสูง ก็ถือว่า มั่นคงขึ้นละ น้ำก็ไปสะดวกถ้าไม่มีน้ำ พื้นไม่ทรุด เหมือนเมื่อก่อน ข้อดีนะ ข้อเสียก็เอาน้ำยากกว่าเดิม ถ้าจะใช้น้ำเนี่ยต้องใช้สายยางลึก ไปเลยพี่ลง มันห่อน รอไปถึงเดือนนะครับ นี่แล้วย่ำหน้าฝนหน้ามันงามพอดีพี่แจ๊คครับเพราะหญ้าแบบนี้นะหญ้าพวกนี้มันโดนน้ำแล้วมันเขียวชุ่มนุ่มเท้า โบกกล้วยอย่างนี้สิมันรุ่มมันธรรมชาติ มาตอนนี้นี่มีแต่ความร้อนแหละ นี่โอ้พี่มันเป็นลูกใช่ไหม บอกว่านะ ไม่เห็นว่ะ นาพี่นึกลูกเต็มเลยนะ เพราะเราไม่เป็นสักปี บักว่าเพื่อนบักว่า ย่ามปลาขอนนี้แค่นี้ หันมาไปท่านเขาดอก ว่าจะเมา2 วันเข้าก่อนจ้อยไม่รู้ใครเมา ไวมากคนอีสานมาเราก็หากินไง หากินกว่าเรา เขาเลยเสร็จเขา นี่แล้วเห็นหน้ากันไหนเบิ่งสภาพไปเนี่ย แต่ ว่าผมไม่ได้ใส่ปุ๋ยอะไรเลย มันก็เป็นข้าวเล็กๆไหมต้นเล็กๆก็รวมๆไปก็ได้ ขายได้10,000 กว่าบาท นี่พี่แจ็ค ต้นยางไอ้ต้นจานที่มาจากนาบงโกด้วยนี่ ไม่เป็นแบบนี้มันไม่โต เขาก็เป็นแบบเครือเนี่ยเขาก็ออกดอกแล้วก็หลุดอยู่อย่างนี้มันร้อน นี่3 ปีแล้วนี่ ผมก็พยายามปลูกทุกอย่างนี่บักม่วงบักหยังมันไม่รอด ต้นนี้ก็ปลูกไปหลายตายเบิด บักพร้าวอันนี้ก็เอาไว้ได้บ่ยัง มะพร้าวก็ดับแนวห้อน คือสภาพบ่เลยห้อนอยู่บ่ได้ต้นไม้อยู่แดงเดี๋ยววะ อีนี่ นี่ของผมใช่7 ไร่ของผม1 2 3 4 ประมาณ7 ไร่ 7 ไร่ 7 ไร่นานะ7 ไร่ทำนา แม่นเบิดเลย1 2 3 4 5 6 7พอดีเห็นบ่เนี่ย เสียวใหญ่ นะปีแรกที่พาแอนมาทำนาตัวนี้นะฟาดข้าวตัวนี้เลย <laughs> เกือบตาย เกี่ยวได้ให้เดียวเนี่ยให้นี่ ตอนนั้นเกี่ยวมือพี่ไม่ไหว แล้วอยู่ดิเสร็จอยู่แต่ว่าใช้ประมาณอาทิตย์หนึ่ง มาบ่าย 3มาไม่ได้มาเช้าไม่ได้ร้อน บ่าย 3กว่ามาเกี่ยวเขา โอ้ย สนุกดี แจ็ค น่าจะเวียนหัวกันแล้วเข้าร่มด้วย ฮ้อน มาพงวันนี้ครับมากับความร้อน เดี๋ยวผมจะเอาน้ำมาหยอดต้นมะม่วงพวกนี้ อันนี้ อกล่องครับ นี่ซื้อมาด้วย ชำ ไม่โต สักเท่าไหร่ อุ้ยฮ้อน จะเข้าร่มเลยครับ รถใครวะเนี่ย รถใครวะ เฮ้ย มีคนมากับเราด้วยเหรอ น่าจะเป็นคนมายิง ไอ้กระเล่ากระแตแล้วเปล่า หาพี่ร้อน เอ้ยว่างวะ ไอ้ว่าง ไอ้ว่าง พี่ พักพี่พัก นั่งก็ได้ครับแบบ ผมจะเอา เสื้อผมพังหมดแล้ว
ร้อนร้อน
นั่งตามอัธยาศัยเลยพี่นั่งหลังรถก็ได้ โอเคครับเราก็พักแล้วเรารู้สึกว่าจะร้อนมาก กล้องยังอยู่เหมือนเดิมโอเค18 นาทีผ่านไป กลับมาพร้อมกับเสบียงครับเราจะดื่มน้ำนิดหนึ่งผมจะไปลด มะม่วงกลางแดดครับผมเหลือน้ำอยู่ขวดนึง โอเคครับพี่เชคครับแค่นี้ก่อนนะเท่มาก